ขั้นตอนการอาบน้ำเด็ก การเตรียมอุปกรณ์ ผ้าขนหนู2ผืน กะละมัง2ใบ ใบแรกใช้สระผม ใบที่2ใช้อาบน้ำ แล้วก็สบู่เหลวนะคะ สำหรับ สระผมแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็เบบี้ออยล์ค่ะ แรกห่อตัวทารก จากนั้นเราจะทำการสระผมก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ วิธีการสระผมให้ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ปิดที่หูไว้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหูนะคะ หลังจากสระผมเสร็จ วางทารกไว้ที่ผ้าปูและเช็ดศีรษะให้แห้งค่ะ ต่อไปเราจะทำการอาบน้ำลูกน้อยได้เลยค่ะ การอาบตัวลูกน้อยเราจะถอดผ้าที่ห่อตัวลูกออกค่ะ แล้วก็อุ้มไปที่กะละมังที่เตรียมน้ำไว้พร้อมแล้วนะคะ วิธีการจับตัวลูกน้อยลงกะละมังอาบน้ำ ให้ใช้นิ้วหัวแม่โป้งและนิ้วชี้สอดเข้าที่ใต้รักแร้ค่ะ เพื่อไม่ให้ลูกน้อยหลุดมือระหว่างอาบน้ำค่ะ หลังจากทำความสะอาดร่างกายบริเวณด้านหน้าเสร็จแล้ว ให้ทำความสะอาดด้านหลังค่ะ วิธีการจับหลังลูกน้อยเหมือนเดิมค่ะ โดยใช้ แม่โป้งและนิ้วชี้สอดเข้าไปที่ใต้รักแร้และ ครั้งนี้จะทำการสลับมือ อีกข้างหนึ่งค่ะ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้ใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดลูกให้แห้งค่ะ แล้วก็ใช้เบบี้ออยล์ทา หลังอาบน้ำค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายถ้ามีเสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าค่ะห่อตัว